สวัสดีครับ Motor Expo สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้ บี เอ็ม ดับเบิลยู Motorrad มาพร้อมกับความตื่นเต้นเป็นอย่างมากครับ กับการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าพลังงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นครั้งแรกในประเทศไทย บี เอ็ม ดับเบิลยู ซี อี ศูนย์สี่ คันนี้ครับ สกูตเตอร์ไฟฟ้าคันนี้มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ใช้เดียวกันกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู รถยนต์ ไอ เอ็กซ์ วิ่งได้ไกลสูงสุดถึง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตร ส่งพลัง สี่สิบสอง แรงม้า พร้อมทำความเร็ว ศูนย์ถึงห้าสิบ กิโลเมตร ที่เวลาเพียงแค่ สองจุดหก วินาทีเพียงเท่านั้นครับ และรถคันนี้ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีความปลอดภัยอีกมากมาย เพื่อให้ผู้ขับขี่เดินทางได้อย่างปลอดภัยไร้มลพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ครับ เรายังมีรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆ มาเปิดตัวในครั้งนี้อีกเช่นกัน อาทิเช่น เอฟ แปดห้าศูนย์ จี เอส และ เอฟ แปดห้าศูนย์ จี เอส Adventure ที่มาพร้อมกับสีใหม่ และดีไซน์ fairing ด้านหน้าแบบใหม่ พร้อมจอแสดงผลแบบสี ที เอฟ ที หกจุดห้า นิ้ว และโหมดการขับขี่ Riding Mode แบบ Pro เพื่อให้ผู้ขับขี่พร้อมและมั่นใจในทุกสภาพถนน ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านั้นครับ เรายังมีรถรุ่นยอดนิยมที่ได้รับการขนานนามว่าเป็น King of Adventure นั่นคือโมเดล อาร์ หนึ่งสองห้าศูนย์ จี เอส Adventure มาจัดแสดงโชว์อีกด้วยครับ ยังไม่พอครับ เรายังมีรถรุ่นที่เป็นการกล่าวถึงเป็นอย่างมากในช่วงปีที่ผ่านมา นั่นคือโมเดล อาร์ สิบแปด ที่เป็นรถเครื่องยนต์ Big Boxer ที่มีขนาดใหญ่ที่สุด และพละกำลังมากที่สุดเท่าที่ บี เอ็ม ดับเบิลยู เคยผลิตมาอีกเช่นกันครับ และแน่นอนครับ ในงานนี้เรายังมาพร้อมกับข้อเสนอพิเศษ โดยเฉพาะในรุ่นโมเดล อาร์ สิบแปด สำหรับลูกค้าที่จองและรับรถภายในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ จะได้รับแพ็กเกจอุปกรณ์ตกแต่งฟรีสูงสุดถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาท พร้อมประกันภัยชั้น หนึ่ง ฟรี หนึ่ง ปี เมื่อจัดไฟแนนซ์กับทาง บี เอ็ม ดับเบิลยู Financial Service ครับ และรุ่นโมเดล อาร์ หนึ่งสองห้าศูนย์ จี เอส Adventure สำหรับลูกค้าที่จองและรับรถภายในปีนี้เช่นกันครับ จะได้รับฟรี Pannier Box Set สอง ใบในงานนี้ครับผม สุดท้ายนี้ขอเชิญคุณลูกค้าและแฟนๆ บี เอ็ม ดับเบิลยู มารับชมและรับข้อเสนอที่บูธ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ สิบหก ได้จนถึงวันที่ สิบสอง ธันวาคมนี้ ขอบคุณครับ